โอเค นี่ฮะ ช่างน้อยกำลังถอดออกมา และนี่คือ ภาพของตัวแผ่นกรอง โหเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆเข้ามาดูฮะกล้องเข้ามาดูใกล้ๆ กล้องเดินลำบากนิดนึง นี่ก็คือ ภาพของตัว ฟิลเตอร์แผ่นกรองที่อยู่ด้านในเนี่ยเข้ามาดูใกล้ๆตรงนี้เห็นไหมมันจะมีคราบพวกเขม่าดำๆติดอยู่ นี่คือพวกคราบเขม่าพวก คราบน้ำมัน คราบฝุ่นละอองที่เกิดจากการปิ้งย่างแล้วก็ การทำอาหารภายในครัวนะฮะมันจะเป็นแบบคราบเหนียวๆ นะฮะถ้าเกิดว่า ทางร้านไม่ติดตั้งสิ่งที่มันจะถูกปล่อยออกมาตามปล่องควันก็คือเป็นพวกคราบเขม่า พวกเศษน้ำมันเนี่ยมันจะถูกปล่อยออกมาสู่ชั้นบรรยากาศแล้วก็ทำให้สภาพแวดล้อมโดยรอบเนี่ยที่เป็น แหล่งที่มีอพาร์ตเมนต์ตรงนี้อาจจะเกิดการร้องเรียนได้ว่ามีกลิ่นอาหารออกมาจากภายในร้านอะไรเงี้ยครับนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งเลยที่ร้านเนเน่เนี่ยเขาต้องติดตั้ง